รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
เกินกว่าครึ่งชีวิต ที่ใบไม้ในสวนแห่งนี้ได้หล่อเลี้ยงชีวิตของจันตา มีจีและครอบครัว แต่ไม่นานมานี้ วิถีชีวิตดั้งเดิมของเขา กลับต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ
รักมากคือว่ามันมีผลประโยชน์เราไม่ได้ใช้สารสักอย่างเลยเก็บธรรมชาติของมันแต่งกิ่งแต่งอย่างนี้ดีก็ปรุงงาม ส่งลูกเรียนหนังสือก็เมี่ยงอ่ะลืมบุญคุณไม่ได้นะต้อง นับถือมัน <laughs> เป็นอดีต <laughs>
50 ปีก่อน พื้นที่อำเภอแม่แตงเต็มไปด้วยสวนเมี่ยงที่ดึงดูดคนหนุ่มสาวให้เดินทางมาทำงาน
ที่แรกมากับเก็บไม่เป็น ก็เลยมาฝึกเอากัน รับจ้างไปเป็นปีไปนะ เป็นปี2 ปีเมื่อที่แรกเก็บหอมรอมริบได้ก็ ซื้อสวนเพิ่ม
จากชีวิตลูกจ้างกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของสวน จันตาได้ฝากชีวิตของเขาและครอบครัวไว้กับต้นเมี่ยง จนเรียกได้ว่าเป็นความรักและผูกพัน
ไอ้เมี่ยงนี่มันปลูกง่ายนะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไร มันมีสารอะไรมันพ่นอะไรไม่มีปลูกเฉยๆนะมันจะขึ้นเอง เมื่อก่อนพ่อปลูกนะ ปลูกเม็ดก่อน ต้นทุนมันต่ำเนาะ อย่างนี้มันต้องใช้ยาใช้อะไร ที่เราจะแหงคนเก็บอย่างเดียว ว่าเป็นร้อยปีนะ มันไม่ค่อยตายนะ ถ้ามันขึ้นสูงตัดออกหน่ออีก ออกหน่อทิ้งสัก 2-3 เดือนก็เก็บได้ละ เก็บ4 ครั้ง 7 เดือนนะพัก3 เดือนมีนาเมษาเนาะร้อนเนาะถ้าหนุ่มเก็บไข่หนุ่ม ถ้าแก่ก็เก็บหลุดเป็นซาทำเป็นซาแห้ง
แม้อายุจะมากขึ้น แต่ทุกวัน จันตายังคงดูแลสวนเมี่ยงของตัวเองด้วยความรัก การใช้สารเคมีเป็นเรื่องที่หลีกหนีไปให้ไกล
คือว่ามันแต่ก่อนเขาก็นิยมใช้กันเนาะแต่ถ้ายาฆ่าหญ้านั้นลงเนี่ยพ่อไปตีนมันเป็นแผลเนาะ ไปหุ้เขาก็เลยอักเสบขึ้นมาก็เลยไปอยู่โรงพยาบาล ได้10 กว่าวันมันบวมเลย ร้อนด้วยผมก็ติดเชื้อสารเคมีติดไอ้พวกยาฆ่าหญ้านี่เนาะ เหตุเลย
มีความภูมิใจในตัวพ่อที่ทำตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ ส่งลูกนะครับให้เรียนจบนะครับ ปริญญาตรีได้นะครับ นี่คือความภูมิใจของพ่อด้วย แล้วก็ภูมิใจของผมด้วยนะครับ
เขาก็ขายดีนะ ถ้ายามกินยามตาลยามเนี่ย ขายม่วนวันนี้ขายม่วนเสี่ยง2 ท่อ3 ท่อนะ ไปไล่ไปสวนไปด้วยนะ กินเขาแล้วก็อมเมี่ยง <laughs> ตราบใด เมี่ยงบ่มีนี่คนจะไปกินนะ <laughs> เมี่ยงมีอยู่ <laughs> คนจะกินไปเรื่อยๆนะ
แม้สวนเมี่ยงจะเลี้ยงดูครอบครัวของเขามาตลอดระยะเวลาหลายปี แต่ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปกำลังท้าทายแนวคิดเก่าๆ อดุลเรียนจบทางด้านการเกษตร
ครับอันนี้เราจะลงตรงนี้ก่อน
และทำงานเกี่ยวข้องกับเกษตรกรมาโดยตลอด
นะ อย่างน้อยแล้วก็ ปัจจุบันครับผมเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อครับส่วนใหญ่ผมก็จะเจอลูกค้าที่เป็นเกษตรกรเป็นหลักแล้วก็ได้คลุกคลีกับลูกค้าที่เขาทำสวนส้มนะครับคลุกคลีกับลูกค้าไปไปมาเนี่ยเราก็แรงบันดาลใจนะครับที่อยากจะทำการเกษตรหนึ่งใจรักครับสองรายได้นะครับแล้วก็หนึ่งเราวันหยุดนะครับเราก็ยังพอมีเวลานะครับที่จะทำได้นะครับ ก็คุยกับพ่อว่าเอ๊ะพ่อ ถ้าผมจะเอาส้มมาปลูกเนี่ยพ่อเห็นด้วยไหม แล้วพ่อก็บอกว่าเอ๊ะทำส้มมันยากนะมันต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาแล้วก็ใช้น้ำเยอะนะเราไม่มีทุนนะจะทำไหวเหรอ
แต่ถ้าต้นส้มขึ้นก็ตัดเมี่ยงเราเขาถือว่า ส้มมันนี่ก็ปลูกมันสวยดีนะตัดเมี่ยงเมี่ยงมันได้น้อยกันนะแต่กินนาน <laughs> ส้มบางทีก็ตายไปเนาะ
ผมก็บอกกับพ่อว่าเราไม่ได้ลงเยอะเหมือนกับนายทุนเขาเราลงเท่าที่กำลังเราพอจะมีอยู่ทำไปทีเล็กละน้อยดูแลเอาใจใส่มันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรพ่อบอกว่าจะปลูกแถวไหนล่ะก็เลยเล็งดูที่ของพ่อที่เป็นที่ที่เป็นเนินเขาอยู่นะครับก็เลยขอพ่อว่าจะปลูกตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ระหว่างอดีตที่มั่นคง กับอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวัง จันตาเดินมาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจ สำหรับจันตา สิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่ส้มที่นำมาปลูก แต่คืออนาคตของต้นเมี่ยงที่เขารักและสำนึกในบุญคุณนี้มาตลอด
พ่อก็ว่าปลูกได้ แต่ไม่ให้ตัดเมี่ยงนะอย่าฟันเมี่ยงนะ <laughs> พ่อไม่ให้ฟันเมี่ยงเมี่ยงนี่มันดีเนี่ยมันไม่ใช่ทุนเนาะ ใส่ปุ๋ยใส่ยาแบบนี้ละพ่นยาอะไรแบบนี้เคมีแบบนี้ทุกอย่างปลอดภัยทุกอย่างครับ
ตอนนั้นนะครับพ่อก็บอกว่าส้มเนี่ยมันมาทีหลังแต่เมี่ยงเนี่ยมันมาก่อนนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมี่ยงเนี่ยลูกคิดดูให้ดีนะลูกจบปริญญาตรีมาก็เพราะเมี่ยงเพราะมะแขวนนะที่พ่อดูแลอยู่นะสามารถทำให้เราจบ ปริญญาได้นะที่พ่อขอมีสองอย่างด้วยกันหนึ่งนะครับอย่าไปตัดต้นไม้ของพ่อคือต้นเมี่ยงต้นอะไรอย่าตัดให้ตายต้นไหนที่มันใกล้ๆก็ขอให้เว้นบ้างอันที่สองนะครับก็คือยาฆ่าหญ้าไม่ต้องฉีดพ่นนะให้ตัดเอานะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับนะผมก็เห็นด้วยกับพ่อเพราะว่าถ้าเวลาเราพ่นยาฆ่าหญ้าเนี่ยนะครับหน้าดินจะเสียมากนะครับ
พ่อมาดูมันใช้คนงานเนาะเขาจักเชือกเองมันเดินมันเขา5 เมตรเนี่ย5 เมตร6 เมตรมาตกนี่ก็เอาตรงเนี้ยมาขยับมาทางนี้ <laughs> พ่อไม่เห็นพ่อว่าขูดตรงนี้เอามาใช้ตรงนี้
เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามข้อตกลง ในที่สุด ส้มสายน้ำผึ้งก็มีโอกาสแทรกตัวลงในสวนเมี่ยงด้วยความอุ่นใจ
พี่เห็นด้วยกับพี่ดุลอยู่แล้วนะคะที่จะมาทำสวนส้มเนาะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยพี่เคยทำของบริษัทสวนส้มมาก่อนแล้วก็ดูแล้วเห็นผลผลิตเห็นเขาทำแล้วก็ คือตลาดมันดีแล้วก็มาทำแล้วก็อย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยเนาะพี่สามารถมาดูแลกับพี่ดุลมาช่วยกันดูแลสวนส้มได้
เมื่อความต่างถูกปรับเปลี่ยนให้ลงตัว โลกของคนยุคเก่ากับยุคใหม่จึงเดินทางมาพบกัน
เดี๋ยวจะขอบอกดูเขามากำเด้อว่าอันเขาแปลงของ นี่ไอ้มันเขียวอยู่นะเพราะเนี่ยยังเก็บมาได้เพื่ออีก ถ้ารอเก็บได้สัก พักก็เก็บได้
แบบดูแลช่วยกันนะ น้ำไม่มีออกมาได้ ช่วยเอาน้ำมา <laughs> แกเรียนมาเนาะพอจะแนะนำพ่อได้บ้างเนาะ พ่อก็ทำไปก็ได้ผลนะ
พืชของพ่อเนี่ยพ่อจะดูเมี่ยงครับแล้วก็มะแขวนคือพืช2ตัวที่พ่อดูแลเนี่ยไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาสักอย่างเลยนะครับก็คือดูแลแค่เฉพาะตัดแต่งกิ่งครับแล้วก็ถางเพี้ยวถางให้มันโล่งเตียนเท่านั้นเองครับก็คือใช้ได้แล้วครับก็ไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนเก็บอย่างเดียวครับค่าแรงเก็บอย่างเดียวเนี่ย
ใส่ปุ๋ยใส่ยาแบบนี้ละใส่ขี้วัวนะขี้วัวพวกขี้ไก่พวกกากถั่วก็เอามานะแกบลุงสีแกบแก่อย่างพ่อที่ทำนะ ผสมกันปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ได้ผลนะดินไม่เสีย ดินร่วนดี ส้มก็งามด้วยเนี่ย <laughs>
ทุกวันนี้จันตาเริ่มมีใจให้กับสมาชิกใหม่ของสวนบ้างแล้ว แต่ภาระส่วนใหญ่ยังคงเป็นของเจ้าของสวนวัย 76 ปีคนเดิม ส่วนลูกชายจะเข้ามาช่วยในทุกๆวันหยุด
ชีวิตของเรามันไม่แน่ครับเกิดว่าชีวิตบั้นปลายเราเกษียณมาใช่ไหมครับถ้าเราได้เตรียมตรงนี้ไปก่อนใช่ไหมครับถึงเวลาที่เราเกษียณหรือว่าเวลาที่เราออกงานปั๊บ ก็มีงานรองรับให้เราอีกอย่างหนึ่งครับคือเป็นแรงผลักดันที่ต้องทำหลายอย่างคือผมมีลูกด้วยนะครับ
คือเราหวังผลคืออย่างช่วงที่เราทำเนี่ยมันเหนื่อยอยู่แล้วเหนื่อยกว่าเพื่อนบางคนเหนื่อยกว่าทุกคนที่เขาทำงานสบายเสาร์อาทิตย์ได้หยุดใช่ไหมคะแต่เราเหนื่อยกว่าแต่ทีนี้เราหวังผลบั้นปลายชีวิตของเรานะคะคือถ้าเราปูพื้นฐานเรามีแรงทำเรายังทำได้แต่บั้นปลายชีวิตอะค่ะเราจะสบาย
มั่นใจนะพ่อว่าทำเกษตรที่ดีนะ2-3 ปีมันไม่ได้ผลเขาคิดว่าสัก4 ปี 5 ปีไปได้ผล ผลกับผลพริกก็ได้นักนะ อย่างทุกวันเนี่ยผลพริกก็ได้เป็นหลายแสนเป็นล้านนะ ถ้าเก็บเอาลูกออกนะ ปีแรกก็ได้ล้านกว่าเอาลงทุนแค่แสนสองแสน ก็ดีนะเนาะ มันอยู่ด้วยกันได้ก็ปล่อยมันอยู่ธรรมชาติของมันเนาะ เมี่ยงก็อยู่กับเมี่ยงส้มก็ปลูกอยู่กับส้ม มันไม่เสียหายอะไรเนาะ อยู่ร่วมกันก็ได้ทั้งสองอย่าง เมี่ยงก็ได้ส้มก็ได้
สำหรับอดุล การทำสวนส้มไม่ใช่เป็นเพียงการสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัวเท่านั้น แต่มันคือการที่ทำให้เขาได้กลับมาเดินบนถนนสายเดียวกับพ่อ
เราเห็นพ่อทำทุกวันใช่ไหมครับช่วงที่เราไปเรียนหนังสือเนี่ยวันเสาร์ที่เราก็กลับมาช่วยพ่อตัวนี้ก็เป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมอยากทำเกษตรไปด้วยสมมติว่าพ่อเลิกทำสวนเมี่ยงพ่อไม่ไหวแล้วหมดแรงที่จะทำแล้วผมก็สามารถทำต่อได้นะครับเมี่ยงมันหมดไม่มีคนทานแล้วเราอาจจะปรับเปลี่ยนมาทำชาก็ได้ครับเพราะงั้นก็ยังรักษาตัวนี้ไว้อยู่ครับ
การปรับเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดี แต่การยืนอยู่บนความเคารพนับถือในบุญคุณของอดีต จะทำให้ก้าวของวันข้างหน้ามั่นคงและยั่งยืน
คนเราถ้าทำอย่างเดียวไม่พอกินนะทำทุกอย่างถ้าทำได้นะ เก็บหอมรอมริบไว้เอาหน้าอนาคตเขาจะก้าวหน้าเนาะ ส่งลูกส่งเต้าไปเรียนหนังสือแล้วนี่ เงินล้านก็ซื้อรถคันก็มาได้เนาะ เดี๋ยวสมัยนี้ มีที่ดินดีกว่าเอาไว้ ไม่มีก็ปลูกทำกิน ภูมิใจดีใจดีใจ ลูกอยากเป็นเกษตรด้วยแล้วก็ทำงานด้วย
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าวฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทาง
กี่คนหอบฝันทวนทาง
หวนคืนมาซบ แผ่นดิน แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา